แนนนี่เกิร์ลลี่เบอรี่เฉลยเพศลูกแล้ว คุณแม่ยิ้มสดใส แฟนคลับทายถูกรัวๆ หลังจากที่ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องอยู่สำหรับแนนนี่ภัทรนันท์ดีรัศมีหรือแนนนี่เกิร์ลลี่เบอรี่พร้อมกับได้ควงแขนแฟนหนุ่มปวิน สุนทรทิติ เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดแนนนี่ก็ได้เปิดโอกาสให้แฟนคลับ ที่ติดตามอินสตาแกรม แอท แนนนี่ อันเดอร์สกอร์ เอ็น เอ็น ร่วมสนุกด้วยการช่วยกันทายเพศลูกที่อยู่ในท้อง ซึ่งเจ้าตัวได้มีของรางวัลแทนใจ เป็นของเล็กๆน้อยๆมอบให้โดยแฟนๆแต่ละคนก็ได้เข้ามาร่วมตอบกันอย่างคับคั่ง ต่อมาแนนนี่ก็ออกมาเฉลยเพศลูกที่อยู่ในท้อง ซึ่งปรากฏว่าเป็นลูกชายนั่นเอง งานนี้ต่างมีแฟนๆทายถูกกันมากมาย รวมไปถึงสมาชิกในวงอย่างกิฟซี่มณิดา และเบลมนัญญาด้วย ขอขอบคุณภาพแนนนี่ underscore เอ็น เอ็น ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ